เลยค่ะวันนี้ทำเมนูอะไรเลยคะ
ก็มีข้าวไก่ทอดกับข้าวหมกไก่เย็นนี้ต้องทำให้ได้พันกล่องครับเพื่อไปให้พี่น้องในพื้นที่ก็เดี๋ยวคุณหมอวรงค์ก็จะมาถึงที่นี่เย็นแกก็จะไปลงพื้นที่ด้วยแล้วก็ไปแจกให้พี่น้องได้ทานข้าวกล่องของโรงครัวไทยภักดีกันแล้วก็จะมีถุงยางชีพมีผ้าห่มให้พี่น้องด้วยคอชาเย็นมีชาเย็นพันแก้วด้วย
มีเซอร์ไพรส์อะไร เอาแล้ว
ผมมาจากกรุงเทพเนื่องจากว่าค่าเครื่องบินแพงมากถึง เจ็ดพันห้าร้อย เลยนั่งเครื่องมาลงที่นครแล้วก็นั่งรถจากนครมาถึงนี่เราก็ต้องมาทำภารกิจของเราต่อที่หาดใหญ่พอดีผมขึ้นไปกรุงเทพไปขึ้นศาลผมดูสถานการณ์คลี่คลายขึ้นนะเพราะครั้งก่อนที่เรามาถนนหนทางน้ำท่วมเยอะแต่วันนี้ดูแล้วตลอดเส้นทางค่อนข้างจะแห้งหมดก็เชื่อว่าภาวะต่างๆน่าจะกำลังคลี่คลายแต่เข้าใจว่าประชาชนยังเดือดร้อนอยู่ ย้ำกับพี่น้องนะครับว่ามื้อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของการช่วยเหลือพี่น้องที่หาดใหญ่เพราะว่าเราเดินทางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เริ่มทำแต่วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันละประมาณ ห้าพัน กล่องก็น่าจะเบ็ดเสร็จประมาณ สามหมื่น กล่องเย็นนี้คือเย็นที่ สามสิบ พฤศจิกายนสถานการณ์ดูแล้วคลี่คลายลงไปเยอะนะและพรุ่งนี้คณะของเราจะเคลื่อนตัวไปที่ปัตตานีเพราะปัตตานีประสานมาว่ายังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราโรงครัวไทยภักดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามีของหลายอย่างนะฮะ เรามีข้าว เรามีผ้าห่ม แล้วเรามีชาเย็น
มิดหลังคาแล้วก็พอชั้นสองก็เหลือแค่บันไดเดียวหมดทั้งบ้านเลยไปทั้งหลังเลยอ่ะพูดง่ายๆนะของไม่เหลือเลยต้องโกยเอามาทิ้งหน้าบ้านหมดเลยแต่ว่าไม่ท้อนะเพราะว่าแบบว่าถือว่ามาแต่ตัวไงนึกออกไหม
ที่บ้านสามเมตรครับก็อยู่ชั้นสองพอดีปิ่มปิ่มเกือบจะขึ้นชั้นสองก็โชคดี
สภาพบ้านเป็นยังไงหลังน้ำลด
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน
<laughs> ร้อน
หมดเลย
ดีใจมากเลยเห็นว่าไทยภักดีเนี่ยชอบขอให้โชคดีทุกคนนะคะน้ำลดแล้วก็สบายสบายคุณหมอไปแจกของเรื่อยเลยค่ะ
อ๋อสภาพบ้านผมเหรอเละ <laughs> มันเครียดจนกระทั่งหายเครียดไปแล้ว
แต่ยังสู้อยู่เนาะ
โอ้ยสู้ครับไม่มีปัญหาขอเป็นกำลังใจให้กับคนหาดใหญ่ทุกๆคนอย่าท้อสู้เราจะเดินหน้าต่อไปเพื่อหาดใหญ่ให้เจริญยิ่งกว่านี้
คือจุกอกอ่ะพูดไม่ออกทุกคนแบบมารอรับของเยอะมากเมื่อกี้เปิดกล่องข้าวกินเลยนะผมขอกินก่อนเลยนะครับผมหิวเข้าใจเลยค่ะว่าเขาอยู่แบบไฟไม่มีน้ำไม่มีแล้วข้าวก็ไม่ได้กินมาเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย
คนเยอะมากเลยครับผมเข้าอาจจะเข้ามาลึกหน่อยแต่ว่าชาวบ้านเดือดร้อนเยอะผมว่าเป็นพันพันคนอ่ะครับให้กำลังใจคนหาดใหญ่นะครับผม
น่าสงสารกันทุกคนนะคะไทยภักดีเราก็อยากจะช่วยให้ทั่วถึงทุกที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะชาวหาดใหญ่ทุกคนเลยค่ะ
วันนี้ก็สถานการณ์ดูคลี่คลายนะคะเพราะว่าวันนี้มีน้ำมีไฟชาวบ้านก็น่าจะคลายกังวลได้ดีขึ้นค่ะชาวหาดใหญ่สู้ๆนะคะ
ก็มันเจอของจริงโอ้โห น่าสงสารมากครับเนี่ยครับชาวหาดใหญ่สู้ๆ
พูดไม่ออกเลยน้ำตาจะไหลอ่ะเอาใจสู้ๆกันแล้วกันนะ
เป็นกำลังใจให้คนชาวหาดใหญ่ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ
ทุกคนเต็มที่มากเลยค่ะก็ทำไม่บ่นเลยทุกคนก็ตั้งใจทำค่ะแล้วก็เข้าลงพื้นที่ลุยน้ำกันเต็มที่ค่ะทำกันจริงจังลงพื้นที่จริงๆทุกคนน่ารักมากจริงๆค่ะทุกคนเสียสละมากแทบจะแบบไม่ได้นอนเลยกันทีเดียว
วันแรกแบบ ความเสียหายแบบเยอะสุดๆจริงๆอ่ะแล้วน้ำก็เยอะอยู่วันแรกตอนนี้ก็น้ำลดแล้วแต่ก็ความเสียหายก็ทั้งบ้านเรือนทั้งยานพาหนะครับประชาชนรู้สึกว่าดีกว่าเดิมเพราะว่าเขาได้เข้ามาดูแลบ้านก่อนแล้วนั่นทำความสะอาดบ้านพอเรามาเอาของมาให้เขายิ่งดีใจเนาะเนี่ยชาเย็นเนี่ยคนใต้ชอบมากใช่ไหมให้กำลังใจพี่น้องหาดใหญ่ทุกคนเนาะครั้งนี้ท่วมหนักจริงๆสู้ๆนะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับพี่น้อง
คือวันนี้ดูสีหน้าแววตาพี่น้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นนะฮะแล้วตอนที่เรามาตอนนั้นเขาไม่ได้ทานอาหารมาสี่ห้าวันดูเขาเครียดมากเราก็มีความผูกพันกับพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากว่าไม่ได้รับการดูแลแล้ววันนี้ไหนๆเป็นมื้อสุดท้ายที่เราจะอยู่หาดใหญ่เราก็เลยนัดหมายพี่น้องไว้ว่าเราจะมาแจกหลายอย่างนะฮะมีทั้งชาเย็นทั้งข้าวกล่องทั้งถุงยางชีพแล้วก็น้ำครับ